สวัสดีค่ะ เนี่ยนะคะต้องใช้คำนี้บางที Master เนี่ยอันนี้คือชื่อหุ้นใช่ไหมคะแต่ถ้าในนามทั่วไปเลยเนี่ยคนจะรู้จักในนามว่าโรงพยาบาลศัลยกรรม Masterpiece ต้องบอกว่าโมเดลเริ่มต้นตั้งแต่แรกของเราเนี่ยมาจากการเป็นคลินิก skin เลยโดยคุณหมอเสนะคะแสดงว่าอะไรคะตั้งแต่แรกจนถึง 12 ปีเนี่ยเรามีการผันเปลี่ยนโมเดลมาในหลาย ๆ phase ด้วยกันหมอเสเนี่ยค่ะมองเห็นความเสี่ยงเรายังทำ skin ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ตัว skin เนี่ยมันมี branding ในกลุ่มของ Botox Filler ตลาดของการที่เวลาเรา search Google ปั๊บเราก็รู้ราคา แต่การทำ surgery ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณหมอเริ่มจากการทำตา เริ่มมียกคิ้ว เริ่มมีจมูก open นะคะพอเห็นแล้วเนี่ยเราบอกเลยว่ามันเป็นธุรกิจแบบสุดทาง ก็เลยเป็นที่มาจากการปิดคลินิก แล้วก็มาเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรม ถ้าหลาย ๆ คนได้ติดตามทางพี่ดาวอะค่ะ พี่ดาวมักจะบอกว่าตอนนี้ในเรื่องของความงามเนี่ยมันเป็นเหมือนปัจจัยที่ 5 ไปแล้วค่ะ คนเนี่ยพอมีการ budget อยู่เนี่ยว่าเอ้ยเราต้องจับจ่ายใช้สอยปัจจัยที่1ถึง4เรียบร้อย ปัจจัยที่ 5สำหรับตัวเอง เพื่อความเป็นตัวเอง มันจะมีการ spending ก้อนนี้อยู่ทำให้ยอดของเราเนี่ยมีอัตราการเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ นั่นเลยเป็นจุดในการตัดสินใจมาเป็นโรงพยาบาล ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าจุดแข็งของ Masterpiece เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่การกลัดกระดุมเม็ดแรกได้อย่างถูกต้องนะคะ คืออย่างคำแรกที่ว้าวกันนะคะ ก็คือในเรื่องของแพทย์แบบ full time แพทย์ของเราทุกคนเนี่ยเราจะจัดเหมือนเป็น Academy ค่ะ เราจะมีอาจารย์แพทย์ในการสอนตั้งแต่เคส R&D จนถึงคุมเคสขาย เพื่อลดในเรื่องของความ complex เพราะว่าการทำ surgery อะค่ะมันจะมี 2 อย่างผิดคาดกับผิดพลาด สิ่งที่เราไม่ควรให้เกิดเลยเนี่ยคือในเรื่องของการผิดพลาดถูกไหมคะผิดพลาดตรงนี้อันนี้เป็นเคสที่ต้องบอกว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆ ให้พี่ดาวเปรียบเทียบคุณหมอของ Masterpiece อะค่ะทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนนักจิตรกรค่ะ ทุกคนจะสรรสร้างวาดภาพผลงานของตัวเองออกมานะคะ ตรงนี้เลยเป็นจุดที่บอกว่ามันเหมือนกับเป็นท่าไม้ตายของ Master โรงพยาบาลใหญ่ๆ หลาย ๆ ที่เนี่ยค่ะถ้าเกิดเขาอยากจะเข้ามาทำใน section นี้ค่ะ จะเห็นภาพตรงนี้วงกลมสีแดงเนี่ยค่ะที่เราบอกว่า no go คำว่า no go เนี่ยหมายถึง new product new customer ทีนี้ถ้าเห็นสองฝากข้างค่ะ จะเป็น partner X กับ Master นะคะหรือว่า Master X กับ Partner ก็ตามเนี่ยค่ะ จะเห็นว่ามันอยู่ในหมวดของการ cross product และ cross customer ตรงนี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราสร้างจุดแข็งของ Master เองเนี่ยค่ะ เรามีแพทย์ประจำใช่ไหมคะที่มีสัญญาระยะยาวหัตถการเราครอบคลุม เราไม่ได้ทำ sex change อย่างเดียว มีทีมอาจารย์แพทย์ในการฝึกอบรมให้ ในส่วนของ partner เนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าหน้าบ้านค่ะ ที่เป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของเขา มีฐานลูกค้าหลักของตัวเองอยู่แล้ว มีจุดบริการที่หลากหลายแล้วก็ครอบคลุม ค่ะในการเติบโตในอนาคตเนี่ยเรายังมองอยู่นะคะว่ามันมีการเติบโตอยู่ช่วงประมาณ 8-10% ต่อปี เราเลยบอกว่าไอ้ recurring income ของเราอะค่ะมันไม่ได้มาจากลูกค้าคนเดิมมาทำใน area เดิม แต่เป็นลูกค้าคนเดิมเนี่ยมาทำใน area ใหม่ ซึ่งตรงนี้อยู่ที่ average ประมาณ 15% ต่อปีเลยนะคะไตรมาส 3ไตรมาส 4เนี่ยมันเป็น high season ของเรา ดังนั้นเนี่ย quarter 2โดยปกติเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูทุกปีอะค่ะมันจะเป็นช่วงของการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตลาดก็ตามนะคะในเรื่องของช่องทางการขายก็ตาม ถ้าสมมติว่าเรามาเจาะนะคะรายได้ของตัว Master นะคะถ้าทุกๆ100 บาทเนี่ยจะแบ่งเป็นอะไรบ้าง จะเห็นอย่างหนึ่งค่ะที่ดาวพูดกับทุกคนเสมอ ในเรื่องของตัวกำไร เราจะอยู่ average ที่ประมาณ 20% เราจะบอกเลยให้มันเกิดค่าใช้จ่ายหรือเกิดใดๆต่างๆก็ตาม หรือว่าตัวไหนจะขึ้นจะลงเนี่ยกำไรของเราเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า 20% นี่คือสิ่งที่เรา commit นะคะตัว SG&A ค่ะ ถ้าเราไปดูตัว average เนี่ยค่ะปีที่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 29.7% ถ้า average 3 ปีเราอยู่ที่ 28.31% อย่างปีที่แล้วเนี่ยไตรมาส 2เนี่ยค่ะเหมือนกันเลย เราโดนข่าวคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกัน เราก็บอกเราว่าเดี๋ยวพอไตรมาส 3 ไตรมาส 4 มันจะมา absorb แล้วพอ absorb แล้วเนี่ยค่ะเราบอกเลยค่ะว่า SG&A ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน 30% เรา fix ให้เห็นด้วย เพราะทุกคนก็บอกว่ามันเป็นเพราะค่าใช้จ่ายการตลาดหรือเปล่า อย่างไตรมาส 2 ปีที่แล้วเนี่ยค่าการตลาดมันน่าจะโดดขึ้นมาประมาณเกือบ 15% เราบอกเลย total all ค่ะ ถ้าจะดูธุรกิจของ Masterpiece เนี่ยอยากให้ดู total all ทั้งปี เรา fix ค่าใช้จ่ายการตลาดอยู่ที่ไม่เกิน 9% ภาพนี้ก็เลยเป็นตัวที่สรุปทุกอย่างมาให้กับพี่ๆทุกคนค่ะ